โอ้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ดูดูดู แตกกลางอีกแล้วอ่ะ
ส่วนมากเขาจะแตกข้างหลังนะ
หงายหงายหงาย
สวัสดีจ้า
ไม่แตกตรงหน้ายิ้มนะแตกแบบ
ใช่หงายดูสิ
ทานตำแตงกันจ้
ตรงที่เราเขียนเขาไม่แตก
อ่าอันนี้หน้ายิ้มหน้ายิ้ม
า
แตกกลางเลยอ่ะ
ป๊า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 ถ้าเกิดน้ำยิ้มคว่ำแล้วมันแตกตรงหน้ายิ้มถุงเทลอยกระเด็น
อืมโอเคต่อไปสีเหลืองถุงรียูสเริ่มได้ เอ้ยตะมาโอ้ย
แค่หมูค่ะ อืม
มันเหมือนแบบมันมันมันอ้าตรงปากถุง
นิสัยไม่ดี
ใช่ปากถุงที่ทำไมเขาถึงไม่แตกกลางรู้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันติดเศษเบกกิ้งโซดาอันเก่า
อ๋อ
ก็เลยดันข้างบนออก
นี่
เปลี่ยนถุงเป็นถุงอันนี้แม่แล้วเอามาวางไว้
ใครตะโกนเมื่อกี้
น้ำยิ้มเกือบโดนเกือบโดน
ใครตะโกน
โอ้ถุงสุดท้ายว่ะ
ฮะ
ไหลเป็นฟองเลย
ถุงสุดท้ายครับรถถังรถถังมารถถังมา
ใช้สีอะไรดี
มาถุงสุดท้ายแล้วครับสีส้ม
อ้า
รถถังเร็วเร็ว โอ้
โอ้โหอันนี้
อุ้ยดังลั่นเลยอ่ะ
หัวปี
อันนี้แตกกลางอีกแล้วบีแต่แตกด้านหน้าที่วาดรูป
ฮะ
ไหน
หน้าเลยนะ
จริงๆโอ้แต่ด้านหลังแต่ด้านหลังมองผิดเออทำไมเขาไม่แตกด้านหน้าให้เราวาดรูปอ่ะ
เด็กด้านหลัง เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีการวาดรูปไง
นะ
สีเป็นทำให้แบบว่าเหมือนยึดเกาะ
อ๋อ อ่ะโอเค ล้างพื้นครับ อุ้ย เสียงเหมือนเป็ด Siren Head เลยเมื่อกี้ โอเค ฉีดให้ลงท่อเลยครับบีม อ่า โอเคเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับพื้นถนนหน้าบ้านเรา เฮ้ยเสียงเป็ด Siren Head เข้าบ้านดีกว่าเอาใส่ยางเขามาเก็บในบ้าน เฮ้ยบีมนี่ไง
หัวปีกับตำแตง
เป็ด Siren Head เนี่ย
เข้ากันมากเลยค่ะ
บนบนกำแพงบนกำแพงดู
พี่เป็ดผีเป็ดมาลำโพง
ต้องเป็นสตอนะคะ
บอกแม่ระวังนะ
แม่ผีเป็ดมาลำโพง
โอ้ไม่ใช่บีมนั่นมันมันทำเสาเข็ม
อ๋อปั้นจันตอกเสาเข็มวะ
ใช่
ไหนดูสิ ก็บีมมาชวนคุยเสียงเป็ด Siren Head ปาก็ได้ยินเสียงเมื่อกี้ด้วยอ๋อใช่ใช่อ่ะโอเคก็สนุกสนานมากๆถุงระเบิดสำหรับคลิปนี้ปาปาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
เอส ยี่สิบหก Go Pro C โฉมใหม่ เตรียมไว้ให้ลูก
พี่เอาน้ำมา
มีสฟิงโกไมอิลิน ผสมบีแลคทิส สูตรที่เหนือกว่าเดิมไปอีกขั้น
เอาน้ำในตู้เย็นมา
เอส ยี่สิบหก Go Pro C ซื้อเลย
ไป
นี่สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยป๋าก็ออกไปเล่นน้ำเลยเลยไม่ได้แบบอธิบายปืนฉีดน้ำไฟฟ้าที่ซื้อมาเลยนี่ปืนฉีดน้ำแบตเตอรี่มีสองอันกล่องก็เป็นแบบนี้ครับ
นิสัยไม่ดี มาถ่ายคลิปอยู่
แล้วคนรีวิวหายไปไหนนะคนรีวิว คนรีวิวหายไปไหน จะถ่ายไหม อ้าวเดี๋ยวล้มนะ อุ้ยนี่คนรีวิวอ่ะอุ้ยทำไม กลายเป็นแมวไปได้ยังไงอ่ะฮะ
มาแล้วจ้ะแปลน้ำมาค่ะ
ปาแกะอันไหนก่อนครับ
ว่าเอาไว้ในนั้นลูก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นปืนกัน
อันนี้ก็คือปืนกระบอกที่สาม
อ่า
มีกระดุกกระดิกได้ด้วย
เขาทำแบบนี้ครับเขาแบบนี้
อ่า
เดี๋ยวพอ
หัวปีกินกับตำแตงเข้ากันมากเลยค่ะ
โซจูบอกว่า โซ โซจูบอกว่าวันหลังถ้าถ่ายคลิปกันวิ่งหนีก่อน ใช่ป่ะจูโซจูฮะ ตามชื่อชื่อโซจูแมวบีม แน่
นี่ครับ
อันนี้กลไกเป็นไงครับแม่บีกระบอกนี้
กระบอกนี้เขาจะดูดน้ำอัตโนมัติได้ครับ
อ่าไหนอ๋อมีลำกล้องด้วยใช่ป่ะ
ใช่จุ่มกระบอกลงไป
อ่า
น้ำก็ดูดเข้ามาปุ๊บ
อืม
แล้วก็ยิงต่อได้เลย
อ่า
กับเติมข้างบนครับโอ้
อ๋อสองแบบวิธีใส่น้ำมีสองแบบอ่า
อันนี้เขาต่อต่อได้ด้วย
อ่าต่อเล็งใช่ป่ะ
ต่อแล้วก็น้ำเขาก็จะขึ้นมาอยู่ในนี้แบบจุดน้ำ
อ๋อจุดน้ำได้อีก
แต่ไม่ใส่ก็ได้
อันนี้จะเป็นปืนของบีมนะที่สงกรานต์ออกไปเล่นส่วนกระบอกนี้ของแม่
ใช่ครับ
แกะออกมา
ที่แม่เอาไปเล่น อันนี้ของแม่จะดูดน้ำอัตโนมัติไม่ได้ต้องกดข้างบนครับ
อ่า กรอกเท่านั้นโอเคนี่แบตเตอรี่ที่เขาให้มาชาร์จแบตแล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะใส่เลยครับเดี๋ยวเราออกไปเล่นกัน อ่ะมาใส่น้ำกันไหนดูดน้ำยังไง ทำทำยังไงครับ
จิ้มเลยครับ
จิ้มลงไปแล้วยังไง อ้าวบีมกดตรงไหน
ข้างบน
อ๋อ
มีพืชข้างบนใช่น้ำ
เผ็ด
ดูดน้ำเลย
ก็จะดูดเข้าไป
อ๋อ
ง่ายปะล่ะตอนเล่นสงกรานต์แบบสนุกเลย
ง่ายง่าย
สวัสดีเจ้า
อันเนี้ย
อืม
ไม่ต้องคอยคอก
นี่ส่วนของแม่ต้องกรอกน้ำนะอ่าก็กรอกปกติกรอกข้างบน
เต็มแล้วมันจะออกมา
อ๋อถ้าเต็มแล้วออกมาแบบนี้เราจะรู้ใช่ไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวรอแม่ก่อน
กรอกเอา
โอ้ดูดิ ฝนมามืดเลยอะจะตกเลยนะโอ้ คุณทำไร
ไม่ได้เล่น
อ่า ถ้ายิงของบีมันจะออกแบบนี้ใช่ป่ะแบบรัวเป็นลูกกระสุนปุ๊บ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  ของแม่แบบไหนครับของแม่ ไหนดูของแม่มั้ง บีมยิง อ๋อของแม่ก็ออกแบบนี้เหมือนกันยิงลูกทำไม เอาแล้ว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 
เอาเอายิงอย่างอื่น
ไอ้ยิงอื่นไหนไหนไหนดูของบีก่อนของบียิงไง อ่าเหมือนกันแต่ของแม ก็บอกใหญ่กว่า นี่บีม บีม ยิงเห็ดยิงเห็ดยิงเห็ด เห็ดนี้เห็ดยิงเห็ดให้แตกเลยดูดิ แค่คืนเดียวขึ้นมาดอกเริ่มเลย คืนเดียวเนี่ยแค่คืนเดียวอะ
อะไรอ่ะ
เห็ดอะไรไม่รู้อะยิงเลย
เก็บเอาไปกินดิ
กินไม่ได้
เห็ดมีพิษเหรอ
ไม่รู้จะกินไม่ได้
จริงเลยอ่ะ
โอ้แรงอะ
เห็ดมีพิษเหรอ
ไม่รู้มีพิษไม่มีพิษแต่ไม่ควรกิน
น้ำพริกแห้งอร่อยกว่าพริกสดไม่อร่อย
โอ้แตกเลย เจอรัวยิงเข้าไป
ปืนน้ำมิมแรงกว่า
จริงเหรอ อ๋อ ไหนไหนไหนขอขอดูปืนบีมแรงแค่ไหน อ๋อผมบีมแรงว่า แตกเลยอะ เละเลย
ยิงใส่พายุ ยิงใส่พายุ
ยิงถึงอะ
ไม่ถึง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยคุณใส่เสื้ออะไรเนี่ย พลพลเนาะไหนดูสิ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง พลพลทีมอ๋อซื้อเสื้อพลพลมาใส่ด้วย อ่า
รดน้ำไม่ถังเงินครับ
ฉีดถังเงินทำไมถังเงินบอกว่าอยู่ดีๆมาฉีดทำไมอุ้ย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  อุ้ยลมแรงมากเลยอะ จะปลิวปะน่ะ ปักปักลงไปแน่นๆ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ